กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการในช่วงของมามแชร์ค่ะสมัยนี้เนี่ยนะคะถือว่าเป็นสมัยที่เราสามารถค้นหาข้อมูลอะไรต่างๆได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ อืม ใช่แล้ว
เพราะทุกคนบอกว่าถ้าไม่รู้ถาม Google
อากู อากูเรียกสั้นๆ
อากูของเรานะ ถูกต้อง
รู้ทุกอย่างจริงๆนะคะ
อ่า
เพราะฉะนั้นปีนี้ปี สองพันสิบหก แล้วนะ
ค่ะ
เราเลยอยากจะรู้ว่าปีที่ผ่านมาเนาะ สองพันสิบห้า
ค่ะ
เขาค้นคำว่าอะไรกันมากที่สุดใน
ใน Google นะใช่
Google ใช่ไหม ไปติดตามกันเลยค่ะ
เชิญค่ะ
Mom share.
สวัสดีค่ะ ช่วงมัมแชร์ไอทีวันนี้กับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะนำสาระดีๆทางด้านไอทีมาฝากคุณพ่อคุณแม่และคุณผู้ชมค่ะ ต้นปีแบบนี้นะคะ ขอรวบรวมสถิติการค้นหาบนอินเทอร์เน็ตมาฝากกันก่อนนะคะ เว็บไซต์ Google ค่ะ เว็บไซต์ค้นหาชื่อดังนะคะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่เนี่ยใช้บริการกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ เขามีการจัดอันดับนะคะคำค้นหาตลอดทั้งปียอดนิยมมาฝากกัน เรามาดูกันค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่หรือคุณผู้ชมทางบ้านนั้น เข้าไปสืบค้นอะไรกันบ้างเมื่อปี สองพันสิบห้า ค่ะ อันดับที่หนึ่งเลยนะคะ เป็นเรื่องของคำว่าเชือกวิเศษค่ะ เชือกวิเศษนั้นเป็นไม่ได้ชื่อของเชือกนะ แต่ว่าเป็นชื่อของเพลงวงลาบานูนนั่นเองนะคะ จะเป็นยังไงนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับคำค้นหาอันดับหนึ่งค่ะ เชือกวิเศษค่ะ
รักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้น เมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที
รองลงมานะคะ อันดับที่สองเป็นเรื่องของซีรีส์นะคะ ละครที่ชื่อว่ารักนะเป็ดโง่นะคะอันดับสามค่ะ เป็นเรื่องของละครเช่นกันนะคะ เพื่อนเฮี้ยนโรงเรียนหลอนนะคะ ซึ่งก็เป็นซีรีส์ที่คนทั่วไปสนใจนะคะ คุณพ่อคุณแม่เคยเห็นกันหรือเปล่าคะ ลองไปสืบค้นใน Google กันดูนะคะ อันดับที่สี่เป็นเรื่องของเพลงนะคะ ชื่อว่าทิ้งไว้กลางทางค่ะ
ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ตรงกลางทาง
อันดับที่ห้านะคะ ละครสุดแค้นแสนรัก อันดับที่หกยังเป็นละครอยู่นะคะ สงครามนางงามค่ะ อันดับที่เจ็ดนะคะ เป็นเพลงเหมือนกันนะคะ เพลงที่ชื่อว่าขัดใจค่ะ เอาไปฟังกันค่ะ
อยากจะขัดใจตัวเองที่มันชอบเธอ ไม่ให้ชอบเธอก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะใจมันคิดไปไกลอยากที่จะดึงกลับแล้ว
มาถึงอันดับที่แปดนะคะ เป็นละครชื่อดังเลยนะคะ ข้าบดินทร์นะคะ คุณพ่อคุณแม่น่าจะพอจำได้นะคะ ว่านักแสดงนำเป็นใคร เชื่อว่าน่าจะเป็นขวัญใจคุณพ่อคุณแม่กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยใช่ไหมคะ ส่วนอันดับที่เก้าเป็นเรื่องของละครแอบรักออนไลน์นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะใกล้ชิดกับพวกเราใช่ไหมคะ ใช้ข้อมูลออนไลน์กันนะคะ ในละครก็จะเป็นเรื่องของการแชทออนไลน์เช่นกันค่ะ ส่วนอันดับสุดท้ายที่นำมาฝากกันในวันนี้อันดับที่สิบนะคะ เป็นเรื่องของคำว่าตัดพ้อค่ะ เอาลองไป search กันดูนะคะว่าตัดพ้อนั้นจะโชว์ขึ้นมาเป็นเรื่องของอะไรค่ะ
บอกฉันสิว่าฉันรักเธอมากเกินไป บอกสิบอกให้น้อยลงต้องทำเช่นไร ขอโทษที่ฉันรัก รัก รัก รักเธอ
สถิติยังไม่ได้รวบรวมเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดสนใจ อยากจะรู้ว่า Google นั้นสืบค้นมาแล้วเจอข้อมูลอะไรกันบ้างในปี สองพันสิบห้า และเป็นคำยอดนิยมอะไรกันบ้างนะคะ เข้าไปดูได้ค่ะที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช สองศูนย์หนึ่งห้า ค่ะ ก็เป็นสาระดีๆทางด้านไอทีมาฝากกันในวันนี้นะคะ แต่ก่อนจากกันไปค่ะ ฝากทิ้งท้ายกันไว้นะคะว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่อย่าแพ้ไอทีค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Mom share.
เป็นยังไงคะแม่ออนค่ะเออแม่แม่
มีอ่า
นี่คือแบบว่า
<chuckles> ละครกับเพลงใช่ไหมคะเอ๊ะหนูหาเรื่องราวทางวิทยาศาสตร์ประจำเลยนะคะทำไมมันไม่ขึ้นเลยคะพี่ออน <chuckles>
ละครเพลง มา นะ เอ่อคุณผู้ชมค่ะถ้าโอกาสหน้านะคะถ้าเข้า Google นะคะหาคำว่า MOM CLUB ค่ะ
ค่ะ Mom Club <laughs> ลองหาดูก็จะมีหน้าพวกเราโผล่ขึ้นมา
<laughs> นะ นะ
ไม่มันมีสาระมากมายนะ Mom Club เนี่ย
อ่า
เพราะว่าอย่างที่บอกใช่ไหม มีทั้ง Mom Share Mom Beauty
อ่า Mom's Room
Mom Room
ทุกอย่างนะคะ
อืม
ส่งเสริมครอบครัวส่งเสริมกิจกรรมและที่สำคัญส่งเสริมความรักที่จะเกิดขึ้นในโลกใบนี้ล่ะค่ะใน Mom Club ของเรานะอ่า
ใช่แล้วค่ะ ฝากไว้
อยากให้ Mom Club ติดด้วยติดด้วยใน Google <laughs> นอกเหนือจากเพลงละครนะคะขอมีเรื่องของครอบครัวบ้าง
หนึ่ง search <chuckles> ค่ะ เฮ้ยแสดงว่าแสดงว่าคนไทยชอบบันเทิงหรือว่าคนไทยเครียดอ่ะเนาะมันเป็นคือความจริงเนี่ย
นะ เออมันมันมองได้หลายแง่มุม
เออใช่คือมันมันมันแสดงออกได้ว่าคนไทยเรากำลังเป็นอะไรอยู่ใช่ไหมพี่ออน
แล้วแต่แต่ในชีวิตจริงๆแม่เนี่ยนะคะลูกจะบอกว่าคุณแม่
อืม
หาข้อมูลเรื่อง อวัยวะภายในเพราะว่าจะทำรายงานแต่พี่ไม่ได้หาอย่างนี้เลย
อืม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  ค่ะ เดี๋ยวลองไปถามพี่ต่ายศรีสุดาดีกว่าว่าในต่างประเทศอ่ะเขา search อะไรกันบ้างเดี๋ยววันหลังเอามาฝากกันนะคะ
นะ อ่า เนาะ เออเราเรายอมรับได้ไหมอะเราจะยอมรับได้ไหม
ฮะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวลองดูงั้นเดี๋ยวต้องบอกพี่ต่ายนะคะเอาเป็นว่าเรื่องราวดีๆแบบนี้มีในหมามแชร์ค่ะหรือถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีเรื่องราวอยากจะแชร์อยากจะแบ่งปัน
<chuckles> เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว อืม
สามารถส่งมาได้ค่ะทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot นั่นเอง
ใช่แล้วค่ะ
ในวันพรุ่งนี้กลับมาพบกันวันพรุ่งนี้คุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่กำลังหาโรงเรียนสอนศิลปะให้กับลูกพรุ่งนี้มีอีกหนึ่งแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะคะอ่า
อืม ใช่แล้วค่ะสิบโมงตรงนะคะ อย่าลืมพบกันใน MOM CLUB นะคะ ช่อง MCOT Family ช่อง สิบสี่ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้แม่ออน แม่แอม อาจารย์ไพวันแสงสุนทร ทีมงาน MOM CLUB ทุกคนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มัมคลับ